ต้มขาหมู ต้มขาหมู ขาหมูตั้งแต่อังคารที่แล้ว กิโลหนึ่งเท่าไหร่วะเอ้ยถูกค่านึง ทำได้สองหม้อเลยค่านึง อากาศเปื่อยเปื่อย ขาหมู ขาหมูผักกาด ยังไม่เปื่อยดีมั้ง ยังไม่เปื่อยอุ้ยคากิ คากิไม่ได้สับออกแล้วน้อยหัวมันนะ <laughs> เออคนหั่นไม่ได้สับ คนหั่นไม่ได้สับ ฝันชุยชุย ฝันชุยชุย ไม่ได้ไปนัด อืม คะน้าหนึ่งกรัม คะน้าด้วยพอสุกเปื่อย พอเปื่อยเราก็จะใส่ผักคะน้า น้ำจิ้มเออไม่มีไม่มีพริก ไม่มีพริกนะพริก ล้าง คะน้าล้างคะน้า จะล้างผักคะน้า อืมเป็นไง หนึ่งน้ำล้างน้ำอีก หนึ่งน้ำ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนานแล้วเราก็จะใส่คะน้า ชิมแล้วอร่อยแล้วคะน้า ใส่น้ำส้มก็ ใส่ผักคะน้า จะใส่คะน้าผักเยอะๆ ใส่คะน้าลงไป ใส่ผักคะน้า ใส่คะน้าแล้วเราก็จะพอ เราก็จะพอแล้ว เราก็จะไปตำน้ำ น้ำจิ้ม ตำน้ำจิ้มต่อ ทีนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแหละ ก็ตำน้ำจิ้มใช้พริกแดง แล้วก็จะมีซอส ซอสพริก อ๋อ มีซอสพริก ซอสพริกศรีราชา มีซอสพริกพริก แดงเกลือนิดนึงกระเทียม ก็น้ำส้มอ๋อลืมไปว่าต้องใส่น้ำส้มด้วย น้ำส้ม น้ำส้มซอส ใส่ซอสพริก ตำตำตำน้อยไปไหมนะพริก เดี๋ยวก็ลาดใส่กันหมดเผื่อไม่เคยมีใครกิน ดูกระชูด กระชูด อืม อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มขาหมูต้มขาหมู อืมน้ำส้ม
ง่ายๆ เห็นไหม
น้ำส้มแล้วก็จะ
ปลูกบีบกันเยอะๆมันก็
ใส่ซอส ซอสพริก
คือแปลงนี้โดยส่วนตัวผม
คนคน แค่ไหนแล้วก็ แล้วก็ใส่ซอสพริก คนแล้ว คนแล้วน้ำส้มอีกไหม น้ำส้มอีกไหม น้ำจิ้มเข้มข้น ลองชิมดูว่าอร่อยไหม ทีนี้เราก็จบแค่น้ำส้ม ทีนี้ก็แค่นี้แหละ น้ำส้มขาหมูน้ำจิ้มขาหมูข้นข้น ข้นข้นแซ่บแซ่บ